สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ สามหกหนึ่ง องศาความคิด รายการที่จะต่อยอดทางความคิดและวิเคราะห์ประเด็นหลัก จากรายการ Anderson Cooper สามร้อยหกสิบ ค่ำคืนนี้พบกับดิฉัน พัทรี ภัทรโสภสกุลค่ะ มาติดตามไฮไลท์ประจำวันนะคะ ค่ำคืนที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐมีการออกมาปราศัยต่อหน้าสภาคองเกรสค่ะ ซึ่งเขาก็มีการพูดถึงนโยบายหลายประเด็นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายผู้อพยพ นโยบายประกันสุขภาพ รวมไปถึงการที่เขาจะสร้างอเมริกาให้ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Inside the White House right now, the president who promised to radically change Washington is getting ready to head to the U S Capitol to give one of the most important and challenging sales pitches of his career.
We have seen the attacks at home, from Boston to San Bernardino to the Pentagon, and yes, even the World Trade Center. We have seen the attacks in France, in Belgium, in Germany, and all over the world. It is not compassionate, but reckless to allow uncontrolled entry from places where proper vetting cannot occur.
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามทั้งหมดนี้ในรายการค่ะ กลับเข้าสู่รายการ สามหกหนึ่ง องศาความคิดค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วในช่วงแรกของรายการนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงบทสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีต่อสภาคองเกรสค่ะ และช่วงนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญค่ะ รองศาสตราจารย์ดรประภัสร์เทพชาตรี นายกสมาคมอเมริกาศึกษาในประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะดร
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องพูดถึงจริงๆว่าการแสดงสุนทรพจน์ครั้งนี้หลายคนรอติดตามกันมาก
ฮะ
หลายคนอยากจะรู้ทิศทางนโยบายของทรัมป์อย่าง ซี เอ็น เอ็น เองนะคะ ก็มีการเกาะติดเรื่องนี้มาโดยตลอดเลย
ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนจากรายการ Anderson Cooper กันหน่อยนะคะ ว่า ซี เอ็น เอ็น วิเคราะห์ถึงประเด็นนี้อย่างไรค่ะ
Of immigration. He personally told me and other news anchors today that he believes the time is right uh, to pass a new comprehensive immigration bill. It could allow millions of undocumented immigrants to stay here in the United States legally. We may hear more details on that in the speech that's coming up. Also tonight, the president will renew his call to Congress to repeal and replace Obamacare. But it's not clear if he'll give G O P lawmakers the direction they're hoping for as they struggle with details that Mister Trump admits are complicated. As the president addresses national security challenges tonight, a senior White House official
The president will say the time for trivial fights is behind us. What's your reaction?
<laughs> You know, this is a man who has been attacking uh, Muslims. He's been attacking uh, Latinos. Uh, he has been attacking the media. He has been attacking judges who ruled against him. And now he has concluded that the time for trivial fights is behind us. Well, I hope he's right. We have some enormous problems facing this country. We've got a middle class in decline. I hope he will tell us tonight that he's not gonna give huge tax breaks to billionaires. We have twenty-eight million people who have no health insurance. I hope he will tell us tonight that he's not gonna throw twenty million people off of health insurance.
The other thing that uh, President Trump said today to reporters.
อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนคาดการณ์ว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะพูดอะไรบ้างก่อนการปราศัยนะคะ ปรากฏว่าส่วนใหญ่ก็ตรงนะคะ แล้วอาจารย์มองภาพรวมของการปราศัยครั้งนี้ว่าประสบความสำเร็จหรือไม่คะ
คือก่อนอื่นเราก็ต้องกลับไปดูว่า
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะปราศัยแถลงนโยบายในครั้งนี้เนี่ยทรัมป์เขาต้องการอะไร
อืม
นะครับผมก็คิดว่าเขาก็คงจะประเมินสถานการณ์ออกนะว่านโยบายสุดโต่งของเขาเนี่ยค่อนข้างจะได้รับการต่อต้านอย่างหนัก
ค่ะ
จากจากหลายๆฝ่ายนะครับแล้วก็คะแนนเสียงของเขาเนี่ยคะแนนนิยมในตัวของเขาเนี่ยก็ลดต่ำลงมากนะครับผมก็คิดว่าเขาน่าจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะโทนดาวหรือในการที่จะทำให้นโยบายของเขาเนี่ยดูอ่อนลงไม่ได้สุดโต่งอย่างที่ที่เขาเคยพูดพูดที่ผ่านมานะครับซึ่งผมก็คิดว่าถ้าอันนี้คือความตั้งใจของเขาคือวัตถุประสงค์ของเขาเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จเพราะในวันนี้เนี่ยเขาก็พูดออกมาในในทำนองที่มันมันมันอ่อนลงไปเยอะในเรื่องของนโยบายต่างๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าทรัมป์มีท่าทีที่อ่อนลงยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
I am here tonight to deliver a message of unity and strength, and it is a message deeply delivered from my heart. A new chapter. I am here tonight to deliver a message of unity and strength, and it is a message deeply delivered from my heart. A new chapter of American greatness is now beginning. A new national pride is sweeping across our nation, and a new surge of optimism is placing impossible dreams firmly within our grasp. What we are witnessing today is the renewal of the American spirit. Our allies will find that America is once again ready to lead.
เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปตั้งแต่ภาษากายเลยนะคะอาจารย์
ฮะ
ดูท่าทีก็แบบเฮ้ยเรียบร้อยขึ้น
ใช่ครับเพราะว่าก็เห็นได้ชัดว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความในการใช้ภาษานะครับภาษาเนี่ยก็ก็อ่อนลงไปเยอะไม่ได้ผงผางแบบในในในสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งเรื่องของท่าทีต่างๆของเขาเนี่ยก็ก็ดูดูเป็นประธานาธิบดีมากขึ้นนะครับ มากกว่าก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยตรงนี้เขาก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ได้ดีทีเดียวนะครับในเรื่องของการที่จะปรับอะไรต่ออะไรให้มันดูอ่อนลง
ค่ะ
นะครับ
เรียกได้ว่านี่ไปแก้เกมมาใหม่แล้ว
ใช่ครับครับนะ
อาจารย์มองว่าแตกต่างจากก่อนหน้านี้กี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
คือผมผมก็เคยวิเคราะห์มาตั้งแต่ตอนที่เขาหาเสียงเลือกตั้งแล้วนะครับว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดพูดมาเนี่ยนะครับก็อาจจะดูสุดโต่งมากๆแต่พอมาเป็นประธานาธิบดีจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คงจะต้องลดความสุดโต่งลง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมก็ เคยวิเคราะห์ไปแล้วว่าเป็น scenario ต่างๆนะว่า scenario ที่หนึ่งก็คือว่าเขาเขาทำอย่างที่เขาพูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มา scenario ที่สองก็คือเขาทำอย่างที่เขาพูดไม่ได้เลย แล้วก็มาสู่ scenario ที่สามก็คือว่าเขาทำได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งผมก็ผมก็ยังเชื่อว่ามันยังเป็น scenario ที่สามอยู่ก็คือว่าเขาน่าจะทำได้สักประมาณครึ่งหนึ่งอย่างที่เขาพูด
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าทีนี้อันนี้เป็นแค่ลักษณะภาษากายภายนอกถ้าเราเจาะไปดูนโยบายจริงๆในสิ่งที่เขาพูด
ฮะ
มันมีความแตกต่างไหมคะ
คืออันนี้ก็ต้องเดี๋ยวเราเราต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับว่า
ค่ะ
สิ่งที่เขาพูดในวันนี้เนี่ย กับสิ่งที่เขากำลังจะทำต่อไปในอนาคตนั้นเนี่ยมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนี่นะครับซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับในในในแง่นี้ก็คืออันนี้มันเป็นเรื่องของการประกาศนโยบายเพราะฉะนั้นเราต้องจับตาดูกันต่อว่าสิ่งที่เขาทำจะทำจริงๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะซึ่งก็อาจจะแตกแตกต่างกันก็ได้นะฮะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็อาจจะมองได้นะครับว่า ในวันนี้เนี่ยที่เขา เขามาแบบเขามีการตลาดที่ที่เรียกว่าแหลมคม
ค่ะ
นะครับในการที่จะจะขายไอเดียต่างๆของเขาเนี่ยแล้วก็ทำให้คนอเมริกันนั้นเนี่ยกลับมาชื่นชมเขามาเห็นใจเขาเนี่ยโดยผมสังเกตนะเขาเขาเอา เอาคนมานะครับเอาผู้ป่วยมานะฮะมาให้เห็นแล้วก็มาเหมือนกับชี้เห็นว่าเนี่ยคนป่วยน่าสงสารไหมแล้วก็โอบามาแคร์เนี่ยนโยบายของโอบามาเนี่ยทำให้คนอเมริกันเนี่ยต้องประสบกับ
ค่ะ
สถานะแบบนี้อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็พยายามจะใช้แบบนี้มากเลย ได้ผมคิดว่าได้ผลมากอย่างเช่นเขาเอาเขากำลังต้องการที่จะ
ค่ะ
อะไรแล้วผลักดันนโยบายในเรื่องของการที่จะต้องมี law and order หรือว่านโยบายที่เข้มแข็งในเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมต่างๆตำรวจจะต้องเข้มแข็ง
ค่ะ
ประชาชนอเมริกันจะต้องสนับสนุนตำรวจนะเขาก็เอาครอบครัวตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยมาแล้วก็มามาร้องไห้นะครับแล้วคนอเมริกันก็ก็สงสารนะครับหรืออย่างเช่นทหารเขากำลังจะพูดเขากำลังจะมีนโยบายว่าเขาต้องสร้างเสริมกำลังทหารของอเมริกาให้เข้มแข็ง
อา ค่ะ ค่ะ
เขาก็เอาครอบครัวทหารอเมริกันที่ที่เสียชีวิตเนี่ยมาแล้วก็มาร้องมาร้องไห้
เออ มาร้องไห้
อย่างเงี้ยนะครับ นะฮะซึ่งอันนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
น่าจะโดนน่าจะได้
ได้ใจ
ได้ใจคนอเมริกันมากเลยตรงนี้ทำได้ได้ผลนะครับ
ค่ะแล้วเมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ก็พูดถึงปัญหาของอเมริกันหลายปัญหาด้วยนะคะ ไปลองฟังเสียงท่อนนี้กันหน่อยค่ะ
I will not allow the mistakes of recent decades past to define the course of our future. For too long, we've watched our middle class shrink as we've exported our jobs and wealth to foreign countries. We've financed and built one global project after another, but ignored the fates of our children in the inner cities of Chicago, Baltimore, Detroit, and so many other places throughout our land. We've defended the borders of other nations while leaving our own borders wide open for anyone to cross and for drugs to pour in at a now unprecedented rate. And we've spent trillions and trillions of dollars overseas while our infrastructure at home has so badly crumbled.
ก็ยังคงพูดถึงเรื่องของปัญหาชายแดนอยู่เลยนะคะอาจารย์ทรัมป์เนี่ยยังคงเน้นด้านนี้เป็นหลัก
ครับใช่ก็ถ้าเราจะลงมาในเรื่องของนโยบายเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเขาก็พูดถึงนโยบายในด้านต่างๆไว้หลายเรื่องนะครับซึ่ง
ค่ะ
โดยรวมแล้วก็คือการโทนดาว
ค่ะ
นโยบายสุดโต่งลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายภายในประเทศก็ดีหรือนโยบายต่างประเทศก็ดี ซึ่ง เรามาเริ่มดูในเรื่องของนโยบายภายในประเทศเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่า
ค่ะ
เขาพูดถึงเรื่องโอบามาแคร์ซึ่งเขาก็โจมตีอย่างหนักนะครับแล้วเขาก็บอกว่านโยบายหลักประกันสุขภาพของรัฐบาลโอบามานั้นเนี่ย สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาตินะครับ
อืม
ซึ่งเขาก็จะยกเลิกแล้วก็ก็มีนโยบายหลักประกันสุขภาพใหม่อะไรของเขาเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของนโยบายเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมต่างๆซึ่งเขาก็จะจะต้องใช้
ค่ะ
law and order อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วบิ๊กนะครับอีกเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่มากก็คือเรื่องแรงงานเถื่อน
อาค่ะ
ที่เข้ามาในประเทศเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเขาก็มีนโยบายแล้วก็มีมาตรการต่างๆเนี่ยที่ทำให้คนก็แตกตื่นกันไปทั้งโลกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องนโยบายที่จะปราบปรามนะครับ แรงงานเถื่อนที่มีอยู่สิบกว่าล้านคนเนี่ยนะครับโดยจะมีการจับกุมแล้วก็จะมีเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างกำแพงกั้นประเทศ
อืมค่ะ
นะครับเรื่องของการที่จะไม่ให้ ประเทศที่เป็นประเทศมุสลิมเจ็ดประเทศเข้าประเทศนะครับเขามีมาตรการต่างๆเหล่านี้ออกมานะครับเลยทำให้คนรู้สึกว่า เป็นมาตรการที่น่าจะรุนแรงแล้วก็น่าจะสุดโต่งแต่ในวันนี้ก็เหมือนกับว่าเขาก็ออกมาโทนดาวลงไปแล้วก็มาพูดถึงเรื่องคล้ายๆเป็นภาพใหญ่ๆภาพกว้างๆก็ไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องเรื่องนโยบาย
อืม ค่ะ อืม อา
สุดโต่งอะไรต่ออะไรที่ที่เขาถูกโจมตีมา
ค่ะ ทีนี้แหละเราต้องมาวิเคราะห์กันเรื่องนี้นะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมาลงรายละเอียดกันค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะ ถึงเรื่องการปราศัยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อสภาคองเกรสค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าประเด็นภายในประเทศที่เขาพูดถึงก็น่าสนใจหลากหลายเรื่องเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายคนเข้าเมือง รวมไปถึงโอบามาแคร์ที่หลายคนอยากจะรู้อะไรจะมาแทนที่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันก่อนค่ะ
We have seen the attacks at home, from Boston to San Bernardino to the Pentagon, and yes, even the World Trade Center. We have seen the attacks in France, in Belgium, in Germany, and all over the world. It is not compassionate, but reckless to allow uncontrolled entry from places where proper vetting cannot occur. Those given the high honor of admission to the United States should support this country and love its people and its values. We cannot allow a beachhead of terrorism to form inside America. We cannot allow our nation to become a sanctuary for extremists. Tonight, I am also calling on this Congress to repeal and replace Obamacare. Mandating every American to buy government-approved health insurance was never the right solution for our country. The way to make health insurance available to everyone is to lower the cost of health insurance, and that is what we are going to do. We should ensure that Americans with pre-existing conditions have access to coverage and that we have a stable transition for Americans currently enrolled in the healthcare exchanges. We should help Americans purchase their own coverage through the use of tax credits and expanded health savings accounts. But it must be the plan they want, not the plan forced on them by our government.
ค่ะและในช่วงนี้เรายังอยู่กันกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภัสร์นะคะ มาคุยกันต่อเลยดีกว่า หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับนโยบายคนเข้าเมือง
ครับ
แล้วก็นโยบายประกันสุขภาพคะอาจารย์
ครับวันนี้ก็มาวิเคราะห์กันต่อนะครับในเรื่องนโยบาย
ค่ะ
คนเข้าเมืองนโยบายเรื่องของ immigration ที่ผมได้วิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่า
ค่ะ
คือทรัมป์เนี่ย เขามีความคิดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมีก่อนที่จะมาเป็นประธานาธิบดีนะว่าเขาวิเคราะห์แล้วว่า อเมริกาเนี่ยตกต่ำนะครับอเมริกาประสบปัญหาต่างๆมากมาย แล้วก็เขาถึงเสนอสโลแกนว่าเขาจะ make America great again นะครับนิดหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อเมริกาไม่
ค่ะ
great เนี่ยก็คือแรงงานเถื่อนนี่ในในความคิดของเขานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเสนอว่าเนี่ยถ้าจะทำให้อเมริกากลับมาดูดีอย่างเดิมเนี่ยต้องกันไม่ให้แรงงานเถื่อนเข้าประเทศ นะครับเขาก็เลยเสนอนโยบายต่างๆมากมายนะครับในเรื่องของการกันไม่ให้แรงงานเถื่อน เข้ามาใหม่ก็คือจะสร้างกำแพงกั้นหรือมีวีซ่าที่เข้มงวดหรือว่าบางประเทศก็ไม่ให้เข้าเลยอย่างเช่นประเทศอิสลามประเทศมุสลิมเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็ไปโยงกับเรื่องผู้ก่อการร้ายด้วยนะฮะในขณะเดียวกันแรงงานเถื่อนที่อยู่ในประเทศสิบกว่าล้านคนจะทำยังไงเขาก็มีนโยบายว่าเขาจะไล่ออกไปให้หมด
ค่ะ ค่ะ
ในตอนแรกเนี่ยนะซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยก็ สุดโต่งมากๆหลังๆเนี่ยเขาก็จะโทนดาวลงไปเขาก็จะบอกว่าเหมือนกับถ้าจะไล่ออกไปก็เฉพาะคนแรงงานเถื่อนที่ทำผิดกฎหมายหรือว่าไปก่ออาชญากรรมอะไรต่ออะไรเนี่ยก็จะโดนไล่ออกไปก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีก็มีมาตรการต่างๆตามมาก็ดูปั่นป่วนกันไปหมดนะครับ มาถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนในเรื่องของของนโยบายของเขานะฮะเราก็คงต้องดูกันต่อวันนี้ก็พูดอย่างเงี้ยในภาพกว้างๆ
กว้างๆค่ะ
ภาพรวมๆกว้างๆเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ
ก็เหมือนกับนโยบายประกันสุขภาพวันนี้ก็ยังพูดกว้างๆอยู่
นะใช่ซึ่งนโยบายประกันสุขภาพเนี่ยอันนี้ก็เป็นมันเป็นเรื่องของแนวคิดระหว่าง เสรีนิยมกับพวกอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
เสรีนิยมเนี่ยก็คือพรรคเดโมแครตกับโอบามาเนี่ยก็มีแนวคิดว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องเข้ามาช่วยในเรื่องของการให้สวัสดิการกับประชาชนก็คล้ายๆกับสามสิบบาทรักษาทุกโรคอะไรทำนองนี้นะครับก็คือว่ารัฐบาลเป็นคนออกตังค์ให้
ค่ะ
ประชาชนไม่ต้องออกอะไรมากนะครับแต่ว่าในแนวในแนวคิดของทรัมป์หรือว่าในแนวคิดของ พวกฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขามองว่ารัฐบาลเนี่ยอย่าไปยุ่งเรื่องนี้มันควรจะปล่อยให้ ให้ใครต้องคือทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองในเรื่องของ เรื่องของการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรต่ออะไรสวัสดิการต่างๆเนี่ยรัฐบาลอย่าไปยุ่งมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ เขาก็ไม่ไม่คิดแล้วก็ไม่สนับสนุนแนวคิดว่าที่จะที่เราเรียกว่าเป็น big government นะครับก็คือเขาเสนอแนวคิดของที่จะเป็น small government ก็คือรัฐบาลอย่าไปยุ่งกับสวัสดิการมากอันนี้ก็เป็นแนวคิดหลักของเขา นะครับก็มานำมาสู่การที่เขาจะไม่เอาโอบามาแคร์ นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแค่ปัญหาภายในประเทศที่ทรัมป์กำลังจะแก้ไขนะคะ แต่ทีนี้นโยบายต่างประเทศของเขาก็น่าสนใจเหมือนกัน
ฮะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนกันก่อนค่ะ
According to data provided by the Department of Justice, the vast majority of individuals convicted of terrorism and terrorism-related offenses since nine eleven came here from outside of our country. As promised, I directed the Department of Defense to develop a plan to demolish and destroy ISIS, a network of lawless savages that have slaughtered Muslims and Christians and men and women and children of all faiths and all beliefs. We will work with our allies, including our friends and allies in the Muslim world, to extinguish this vile enemy from our planet.
A network of lawless savages that have slaughtered Muslims and Christians and men and
หลักๆที่ทรัมป์พูดถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังเป็นเรื่องของภัยก่อการร้าย
ครับ
ค่ะ
จริงๆในเรื่องนโยบายต่างประเทศเนี่ยเขาก็พูดหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องการก่อการร้ายทั้งเรื่องนโยบายการค้าทั้งเรื่องพันธมิตรอะไรก็พูดครอบคลุมหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่ง เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องการก่อการร้ายเนี่ยที่เขาก็พูดชัดเจนว่าเขาจะ ทำลายไอซิสนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
เขามองในเรื่องของปัญหาการก่อการร้ายเนี่ย ว่าเป็นเรื่องของเหมือนกับเป็นอาชญากรนะครับซึ่งก็จะต้องแก้ปัญหาด้วยการที่จะต้องไปสังหารอาชญากรเหล่านี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ปัญหาการก่อการร้ายเนี่ยมันมันมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นมันเป็นปัญหาในเรื่องของความเชื่อสุดโต่งของคนบางคนเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการใช้กำลังได้
ค่ะ
แต่มันต้องแก้ด้วยการชนะจิตใจประชาชน ซึ่งเขาไม่ได้พูดถึงตรงนี้เลยนะครับและอันนี้เนี่ยสิบกว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่เหตุการณ์สิบเอ็ดกันยายนจนถึงทุกวันนี้เนี่ยอเมริกาก็เดินผิดทางมาตลอดและทรัมป์ก็จะยิ่งเดินผิดทางไปมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
งั้นผมก็เดาว่าปัญหาการก่อการร้ายเนี่ยภายใต้การนำของทรัมป์นี่ก็จะยิ่งลุกลามบานปลายกันไปใหญ่เพราะว่าเขาก็จะยิ่งไปสังหารสังหารสังหารนะครับแล้วซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้ศัตรูมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะ
แล้วในนโยบายการต่างประเทศล่ะคะอาจารย์
ส่วนในเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ ก็ยังเป็นสิ่งที่น่าห่วงแม้ว่าเขาจะพยายามโทนดาวนโยบายของเขาลงในวันนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องการค้าเนี่ย
อืม
นะนี่คือหลักๆของเขาแนวคิดของเขาก็คือเขาคิดว่าไอ้ไอ้โลกาภิวัตน์เนี่ยมันไม่ดี การค้าเสรีไม่ดี เอฟที
ค่ะ
เอ ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะปิดประเทศเขาก็จะ คล้ายๆสร้างกำแพงกั้นไว้หมดกันสินค้ากันคนกันทุกอย่าง
อืม ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้เนี่ย ปัญหาก็คือว่า เขาก็จะมีเรื่องของการที่จะไป ลงโทษทางการค้ากับประเทศต่างๆใช่ไหมฮะอย่างเช่นจีนเนี่ยซึ่งเขาก็
ค่ะ
บอกว่าจีนเนี่ยเป็นต้นเหตุ
อืม
ของการทำให้คนอเมริกันตกงานเขาก็จะไปลงโทษจีนทางเศรษฐกิจ นะครับจะไปลงโทษประเทศต่างๆทางเศรษฐกิจจะไปลงโทษบริษัทของอเมริกันที่ไปลงทุนในต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือเขาใช้มาตรการลงโทษหมด นะฮะซึ่งในระยะแรกๆเนี่ยคนบางคนอาจจะกลัวนะครับก็อาจจะยอมแต่ว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยผมว่ามันผิดหลักเศรษฐศาสตร์หมดในการที่จะไปบิดเบือนกลไกตลาดทั้งหมดเนี่ยนะครับที่จะไป
อืม ค่ะ อืม
บีบว่าบริษัทอเมริกันอยู่อย่าไปลงทุนตรงนี้นะตูต้องกลับมาลงทุนในประเทศอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ ขัดกับหลักไอ้กลไกตลาดหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเลยซึ่งผมคิดว่าระยะยาวแล้วนี่จะมีปัญหาแน่
ค่ะ ค่ะอาจารย์พอมาฟังแบบนี้เรารู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะนโยบายก็ไม่ได้ดูเปลี่ยนแปลงไปมากเท่าไหร่เลย
นะฮะ
และสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากการปราศัยครั้งนี้ ปรากฏว่าพรรครีพับลิกันจะลุกขึ้นปรบมือตลอดเวลาเลยค่ะอาจารย์ ขณะที่เดโมแครตนั่งนิ่งเลย มันเกิดอะไรขึ้นในสภาคองเกรสคะ
ครับก็คือ ภาพรวมแล้วก็เห็นได้ชัดว่านโยบายของของทรัมป์เนี่ยแม้ว่าจะพูด tone down ลงมายังไงไงก็ตามเนี่ยก็เป็นนโยบายที่ทางพรรคเดโมแครตก็รับไม่ได้ไม่เอาด้วยรับไม่ได้แล้วก็ต่อต้านด้วยนะถึงขั้นต่อต้าน
ไม่เอาด้วย อืม ค่ะ
ซึ่งในอดีตเนี่ยมีหลายๆนโยบายที่ทั้งสองพรรคเนี่ยสามารถที่จะร่วมมือกันได้นะครับแต่มาในยุคนี้เป็นน่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เห็นชัดเจนในเรื่องของการต่อต้านนโยบายจากพรรคฝ่ายค้านอย่างเต็มที่เราก็จะเห็นในในในการถ่ายทอดเนี่ยนะครับว่า
ค่ะ
เวลาทรัมป์พูดอะไรเนี่ยแล้วก็จะมีพรรครีพับลิกันเนี่ยสสทางฝ่ายรีพับลิกันก็จะลุกขึ้นมายืน แล้วก็ตบมือให้ส่วนทางสสทางพรรคเดโมแครตก็จะนั่งนิ่งเงียบนะครับอันเนี้ยก็จะเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจน
ค่ะ
ความแตกแยกกันอย่างชัดเจนในสภาคองเกรสของสหรัฐ ซึ่งผมก็มองว่าก็ในคงจะมีปัญหาแน่นะครับในเรื่องของนโยบายของเขาเนี่ยที่จะได้รับการต่อต้านอย่างหนักต่อไปเรื่อยๆ จากทางฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับเขาคือทางฝ่ายพรรคเดโมแครตแล้วก็
อืม ค่ะ
คนที่พรรคเลือกพรรคเดโมแครตมาเนี่ยนะครับซึ่งก็มีจำนวนไม่ไม่น้อยนะอย่าลืมนะครับ
อืม ค่ะ
คนที่เลือกฮิลลารีคลินตันนั้นเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เลือกทรัมป์นั้นเพียง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ ฉะนั้นต้องดูกันไปยาวๆ อย่างที่บอกการเมืองอเมริกาตอนนี้ดูสั้นๆไม่ได้จริงๆนะคะ ช่วงนี้ขอบพระคุณมากค่ะ รองศาสตราจารย์ดรประภัสร์เทพชาตรีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Quote of the Day ประจำวันนี้นะคะ ขอเสนอวลีเด็ดวรรคทองคำว่า A new chapter of American greatness is now beginning ค่ะ ซึ่งเป็นประโยคที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะคะ กล่าวเป็นคำแรกค่ะในการขึ้นมาปราศัยต่อหน้าสภาคองเกรสนะคะ ประโยคนี้ก็มีความหมายว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของความยิ่งใหญ่แห่งชาวอเมริกันเนี่ยกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ก็เป็นการตอกย้ำถึงนโยบายของเขานะคะ ว่าชาวอเมริกันจะต้องมาก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากท้องความเป็นอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ทรัมป์เองก็พยายามที่จะผลักดันผู้อพยพที่ผิดกฎหมายออกนอกประเทศไปด้วยและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ สามหกหนึ่ง องศาความคิดประจำค่ำคืนนี้ค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้ว ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ